เป็นครั้งแรกของเราที่ได้ล้อมต้นไม้นะ เขาก็บ่เคยได้นี่ <laughs> ล้อมแสลมแล้วต้นนู้นมาจันเขา
โอ้ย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  เขาเข้าไปเหยียบได้ไหม
นะคะวันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอาออกมาก็ได้ครับ
อ้อมอ้อมพี่แทนอ้อมก่อน
ขยันลงเลย
ดึงดึงลวดจะน้อยค่อยยัดลง
กลายเป็นความจริงแล้ว
การหุ้ม แสลม เวลาที่เราปูน ได้แล้วต้องทำ
เพื่อไม่ให้ดินหลุดออกเนาะ เพื่อไม่ให้แอเบ้า
ใช่ใช่
เบ้าแตก
รากรากแก้ว
อืม ใช่
ร ากแก้วมัน
อืม
เบ้าเออมัดมัดมัดต้องมัด
ไม่ให้เบ้ามันแตกนะคะทุกคน เราเราได้อย่างนี้แล้วเรายังไง เอาเอารถไถมาดึงไหม
ไม่ใช้คนดึงเนี่ย
<laughs> ลุงบอกว่าถ้าเอารถไถดึงมันจะแรงไป <laughs>
ไปแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหม อ่ะโยกโยกโยกตอนนี้โยกก่อน
อ่ะ
อ่ะ
เออ
เอาหนึ่งสองสามเออ
โอ้
อ่ะกล้องกล้องเสือ
ยเทแล้ว เทแล้วต้นแรกนะคะ
เอากล้องลงดิ
ฮั่น <laughs>
หลายคนอยู่
หลายคน
เออมา
กระบะเข้ามาดิ
ฮั่น เออเออลุงบอกว่าเอาไว้นั่นก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ก่อนให้มันเห็นก่อน โอ้เอาเห็นจากต้นหนึ่งก่อนไหม ให้มันเห็นผลสำเร็จก่อน
อย่าไปโยกมันดูมันแตก
ยังมาล่มโอ้
ยังมาล้มยังมาล้ม
ย
ยังมาล้มอยู่
ยังมาแล้วมาไม่มืด
เอาไว้ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มืด ค่อยบอกแล้ว
เออยังยังมาล่มยังมาล่มโอ้ยังไม่ล่มเลย
ว่าเฮ็ดใจเย็นเย็นเฮ็ดใจเย็นเย็น
ยังเลยยังเลย
แสดงให้ดูหน่อยดูเรื่อง
ขุดต่อขุดต่อ
หน้ามือว่ามีเลือดเดี๋ยวดูก่อน แล้วยังมาลงอยู่
<laughs>
โอ้โห
พูดนะเฮ้ย
นะ เขาบอกเอาไว้นั่นก่อนเขาว่างั้น
เออ
โอ้ขยับ
โอ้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 
เออ
ว่าพายุมาหรือเปล่า
โอเคนะคะแล้วก็เหลืออีกสองต้นนะ เพราะว่าวันนี้
มามา
ช่างใหญ่บอกว่า
สามบาทนึงก็ได้บ่
ถ้าไม่ได้สามต้นนะไม่กลับนะคะวันนี้
เราชนะเพิ่นว่า ที่ดินมันเปียกกับมือแตกได้เลยนี่
อ้าว
โอ้โห
ตีนไปแล้ว
เบื้องแน่กางเกงมันอ่ะ
ตอนนั้นน่ะมันก็พอได้อยู่เพราะอะไรมันนิ่ง
ฮะ
คอยกิน
อันนี้นะบททดสอบได้หูดังหูลายแท้
จะได้คิดที่ตัวแล้วนะ
ลูกคำ
รอบหนาที่นอนบ่ตื่นแล้ว
ไปแม่รถคอยนะ
อาละว่าป้าไปเอาก็ไม่อีกเลย ทำท่าบ่ได้ยินเลย
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวแกลงลายลายปุ๊บแล้ว
พอแล้ว เธอนาก็บอกปะไป แผนปัจจุบันปะ พาไปเที่ยว เอา
อ่ะคะแนนเลยนะ
ส่งรูปถ่ายให้เบิ่งพร้อมรถแผนปัจจุบัน
หวังจะหกโมง
เฮ้ย
ใส่กางเกงคู่หนึ่ง
มือ มือนุเสือ เรารู้แล้วเรารู้แผนเพื่อนแล้ว
แต่เราเฉลยแล้ว กินมาถึงว่ามาเอาต้นใหม่เหมือนกัน
เฮ้ยทันแล้วเว้ยทันแล้วเว้ย
แล้ว
เฮ้ย
คนบอก
เฮ้ย แมน
ตอนนี้สั้นไปเบิดโตแล้ว
สั่นสู้ มาได้บอกว่าจะเอาหมด
เอาหมด เอาคำพูดนะมันเปลี่ยนได้นะจะบอกไว้เลยนะเออใช่ไหมคำพูดเปลี่ยนแปลงได้นะ
เดี๋ยวออกจากสามต้น
เดี๋ยวเอารถเข้าศูนย์ก็ทำมาทุกอย่างใหม่เตรียมมาขนนะเนี่ย
อ่า
ทั้งไส้กรองดีเซลเปลี่ยนทั้งที่ปัดน้ำฝนก็มองไม่เห็นถนน
เพื่อต้นไม้นี่อย่างเดียว
เปลี่ยนทั้งลมรถ เปลี่ยนลมธรรมดาเป็นไฮโดรเจนเรียบร้อย กล่าวว่าขนเต็มที่
คนแค่นี้ คิดตั้งแต่คนเลยต้นวดีมากับลุงพันธุ์เลยเนาะ
ข้ามภูเขามาสามลูกบ่
ยังไม่ได้ใส่น้ำแหนบนะ ทางอยาก
มันจะเสีย
เอาละมั้งนี่
โอ้สมพรกันเสียทรง
ไปเลยทำมาเลย
งานทางไหน
บนรถกระบะกัน
ถ้าคุณนะ
เอายังไง
แสนห้า
เอา
เตรียมนะตัด
ก็ขับรถบนิ่งคือที่เก่าจันบ้า
เตรียมลำใหญ่ๆเดี๋ยวนะ
เขาว่าจะเปลี่ยนโชคอัพอยู่เมื่อกี้
น่า
เออ
โยกเอา
ลงแล้ว ลงแล้วต้นที่สอง
โยกแล้วโยกแล้ว
เฮลั่นไล่ผู้หลวง
ตัน
กดดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดดันลุงแล้วตอนนี้
เอาคือว่านี่แล้วแม่พี่
ไป
นี่แม่นี่
เฮ้ยเพื่อน
เอาคือว่านี่เลย
มึงกันยังไงเพื่อน
เอ
โอ้โหย
อเรียบร้อยนะครับ
ต่อไปก็ยังหา
อะไร
โอ้อันนั้นกรรมการบอกกรรมการบอก
ไปเบิ่งต้นจะคล้องแล้วเพื่อนเอิ้นเร
เลยมานี่เราคืนมันจะผ่าน
คิว ซี ได้ตรวจสอบแล้วบอกไม่ผ่าน
ยอด ต้นสูงก็ห้าแก้วนะ
ร้อยนะครับผม
ฟ้าวอะไรเฮ้ยลุงละเมอไว้ ได้ต้นไม้แล้วลุงเมื่อแล้วได้นี่ เอามาค้ำค้ำ
โอ้ติงแล้วติงแล้ว ขยื่นและขยับแล้ว
อ๋อเจ้าแม่
โอ้ยนี่ก็ใกล้แล้วนี่งัดได้แล้วนี่นะ
ตอนแรก เอากรรไกรมาแก้ตัดแต่งกิ่งทำอะไรกันนะหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไร
จำใจจำใจ
จำใจขุดยาวเลย
เสือก็รู้ทันเนาะนะ เนี่ยก็มารู้ทันแกก็คืนเลยเนี่ย
เฉือนออกอีก
เรามีเยอะหลาย ยันเบามันเตะ
อู้ได้ละฮะงัดเลยน่ะ
โอ้เอาให้กำลังใจ
สั้นละติงละ
นั่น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 
มันมืดมาแล้วขยับเลยแบบไม่มืด
นางพูดเลยได้
<laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้
งัดไปด้วยไหม
ได้ละเสียม
อู้
กูมาน้ำพ่น
นี่มันโคตรชกมันเลย
อยู่แล้ว
ไม่คนนี่ได้
ต้นสุดท้ายนะครับผม โอ้ยจากสามต้นนะต้นนี้ก็เอาเป็นยังนี่
พอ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 พ
เออ
อย่าหาม
แล้วหลุดแล้ว
ที่ขั้นเข่ากินบ่ได้ละมือนี่นะ
กินข้าวเจ้าเป็นยังดอก
โอ้ยมุ้ยไอ้ไม้นั่นก็จะมียังไงเนาะป่านนี้
มาลุ้นนะครับผมต้นสุดท้ายนะครับต้นที่สาม
เออ เออ โอ้ป่านนั้นเลย
เอาละเอาละหาอย่างอาชีพเขาจะอะไร
เป็นแสนต้นใคร อ๋อเช้าเช้าสักยาแล้วถ่ายคลิปนะ
หาแย่งอาชีพเขาจะอะไรครับผู้บริ
ให้กำลังใจนะแม่พี่นะ
อ๋อค่อยมีตัวแทนมาขุดแล้วได้ <laughs> ค่อยฉลาดได้
โอ้ ตัวแทน
โอ้ คนฉลาดอยู่นี่เอง
หมดแล้วทำงานเลย
อ่ะโยกแล้วว่าโยกแล้ว โอ้โหไม่ไปเลยนะ ไม่ไปเลย
บอกว่าเตรียมงัดเลยผมก็งัด
เออไม่ขยับเลยอ่ะโอ้โหต้องใส่รากแก้วมันลึก
ไป
เออโอ้โหไม่ขยับเลยเออ
โอ้โอ้นี่ละนี่ละละ
เอาให้กำลังใจให้กำลังใจ
รากแก้วมันลึก
อ่ะหนึ่งสอง
เออ
โอ้ถ้ามืออาชีพบ่มานี่บ่ได้ไอ้นี่
เอ อ
เอ
เรียบร้อยดังสุดเลย
โอ้
อ
ว่ะ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ เฮ้เรียบร้อยค่ะต้นที่สาม
แน่นอนแน่นอน เปียตาย
ฝีมือของเรานี่เยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าหันนี่ต้นนั้นล่มขย่างไปต้นนั้นต้นนี้ล่มขย่างมาต้นนี้
ใช่แล้ว ฝีมือเราเยี่ยม อ่าอยู่ไหมเราจะยกขึ้น
ซ้อมก่อน
ค่ะขอโทษว่ามืดบอก
เอาไป อ้อมขี้เล็ก